ย้อนแสงหน่อย สวัสดีครับทุกคน เมื่อเช้าเราได้ออกหมายกันมานะ ได้ปลาใหญ่มาหนึ่งตัว เป็นปลาเนื้อดีแหละ นะดูมาดูมาดู นี่ ตัวนี้ประมาณ 3-4 กิโลนะไม่ได้ชั่ง ปลานี้มันมีชื่อว่าดัมเมอร์นะ ไม่รู้ว่าที่ไทยมีหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่นี่ตกจากทะเลออสเตรเลียนะครับ เป็นปลาเนื้อดีแหละ ไซส์ใหญ่ๆกัน วันนี้เราจะมาทำเมนู ลวกจิ้ม แล้วก็ ทำเป็นเมี่ยงปลาเผานะ เพราะว่าปลาชนิดนี้ค่อนข้างที่จะตกยากครับนานๆจะได้ทีหนึ่ง ก็เลยไม่รู้ว่าแม่งทำเมนูอะไรอร่อย ในวันนี้จะลองทำลวกจิ้มกับเผาดู ไปดูการแล่กัน ขั้นตอนแรกเดี๋ยวผมขอเอาเกล็ดน้องออกก่อน ย้อนแสงแน่เลย เดี๋ยวถอดเกล็ดก่อนนะครับ นี่ หลังจากที่เราถอดเกล็ดแล้ว เราจะทำการแล่นะครับ เราจะแล่ฝั่งหนึ่ง ไว้ทำลวกจิ้ม อีกฝั่งหนึ่งจะเผา ตัวใหญ่มากนะทุกคน ที่แล่ปลาของผมนี้ไม่มีสูตรนะครับไม่มีตำรา แล่แบบสไตล์ผมเลย โอ้โหเนื้อดีมาก ไม่รู้ว่ามันเป็นตระกูลปลาเก๋าหรือเปล่านะ ไม่น่าใช่นะ เนื้อดีมากเลยอ่ะ โอ้สุดยอดเนื้อ ปลาชนิดนี้เป็นปลา ที่นักตกปลาในออสเตรเลียหลายคนตามหานะครับ ตกยากมาก แต่ตัวนี้เหยื่อที่ตกคือขนมปัง ตัวนี้กินขนมปัง โอ้โหเนื้อเยอะมาก เหมือนมีดเราจะเล็กไปนะเนี่ย จริง มีดเราเล็ก เดี๋ยวขอเปลี่ยนมีดแป๊บนึง เรียบร้อย ได้แล้ว โอเค เดี๋ยวส่วนนี้ไว้ก่อน นี่ ส่วนนี้เราจะทำลวกจิ้มกัน เดี๋ยวขอล้างน้ำก่อน ผมคิดว่าหนังมันน่าจะกรึบๆนะ เพราะหนังมันหนามาก เดี๋ยวเรามาเอาก้างส่วนที่ไม่ได้ใช้ออก จะแล่ก้างออก โอ้ ก้างใหญ่มากนะ ก้างท้องเนี่ย เดี๋ยวเอาส่วนท้องออก ท้องนี่ไว้ต้มยำนะ น่าจะอร่อย ซี่โครงใหญ่มาก หนังนี่คือเหนียวมากนะ มีคมมากเลย ปาดไม่เข้า ได้ส่วนประมาณนี้ มาแบ่งครับ หนังเหนียวมาก อ่ะ ส่วนนี้เราจะลวกจิ้ม ต้องหั่นเป็นชิ้นพอดีคำ เนาะ เนื้อดีมากอะ ผมว่าทำข้าวต้มปลานี่น่าจะอร่อย แต่ผมเห็นคนเกาหลีอะ เขาเอาไปอะ ซาซิมิเลยนะ เนื้อมันสะอาดมากเลยนะ แต่เราไม่กล้าดีกว่า เราทำสุกดีกว่า นี่ เนื้อคือแน่นมาก เนื้อเหมือนปลาหมอทะเลเลย น่าจะมีความหนึบๆ อ่ะ ทำหมดเลยดีกว่า อันนี้เดี๋ยวเพื่อนมาหาอีก ได้กินกันหลายคน มีแต่เนื้อทุกคน ไม่มีก้างเลย หั่นชิ้นเล็กชิ้นบางแล้วแต่ถนัดเลยครับ แล้วแต่พอดีคำ แล้วแต่ชอบ ผมชอบชิ้นใหญ่ๆ ร้อย เราทำลวกจิ้มกัน อีกฝั่งหนึ่งที่เหลือ เราจะทำการเผา เผาเกลือ เผาทั้งตัวเลย เกลือ นี่ ใส่เกลือให้ครบ แล้วก็จะยัดเข้าเตาอบ มันเตาอบเล็กหรือปลามันตัวใหญ่เนี่ย เรียบร้อย เผาเกลือ นะ 250 องศา ไปครับ รอกิน ทำการลวกจิ้ม ใส่ดับคาว
ส่งบ่แน่นอน แต่สิเอิ้นลงมาก็สิพะวอมาอีก
ใส่ขิงด้วยนะ
คือถามชัวร์ๆ ไง สิมาบ่มา อุตส่าห์พยายามบอกว่าบ่ต้องมาหรอก ถ้ามาก็มาแล้ว ผ่านเลย แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดหยัง บ่มีหยัง
ใบมะกรูด ใส่เลย ใส่เกลือสักนิด รอน้ำเดือด เรามาทำน้ำจิ้มกันครับ เราจะทำเป็นน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวนะ กินกับลวกจิ้มปลา พริกนี่ใส่ไม่หมดเลย ไม่ตกเด็ดคงเด็ดข้วนละ กระเทียม ที่ขาดไม่ได้ก็คือ น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวต้องมีเต้าเจี้ยว ปึ๊บ แค่นี้พอ ลดด้วยน้ำตาล ตาล ขาดไม่ได้ ผงชูรส <laughs> เสียหลายเสียบหลายเด้นี่ สองช้อนไปเลย เสร็จปุ๊บ ใส่น้ำอุ่นครับ ใส่น้ำต้มสุกไป นิดนึง เราจะปั่นก่อน ปั่นก่อนค่อยปรุงรสทีหลัง เครื่องปั่นเทพมาก อยากชิมกัน อร่อยแล้ว แต่ยังไม่ปรุง แล้วปรุงรสด้วยน้ำปลากับมะนาว จบเลย ใส่มะนาว กับน้ำปลา ชิม ไม่ต้องเติมอะไรเพิ่มเลยอร่อย เด็ดขาดมาก
นะ
น้ำร้อนแล้ว
ด้านนี่เลย
มันจะทำการลวกจิ้มแล้ว
เห็นบ่ ที่อยู่ข้างขวาเห็นบ่
เอาลงไปเลย
ด้านที่อยู่ข้างล่าง
ลงไปได้เลยบ่
มันมีทางลงอ่ะ ลงได้เหมือนได้แบบน้ำแบบลงต่ำน้ำแล้วก็
ปาด
ความสุขแล้วแต่ชอบเลย
บ่มีคลื่นอ่ะ มองหันอ่ะ
นี้ลองทำครั้งแรกนะครับ
แบบไหนอีล่างข้างล่างอะนะ
ยังไม่เคยทำ
เออล่างข้างล่างอ่ะ
เพราะว่าปลาชนิดนี้ตกยากมากโหดูมันเลย
ครับมื้อนี้คลื่นตรงมันบ่ มื้อนี้คลื่นขึ้นบ่ถึง
มันเต็มน้ำเลย
เอ้า
ปลามันมาก
คิดเบิ่งแล้วกันแล้วน้ำนิ่งๆอ่ะประมาณ 3-4 กลุ่มอ่ะ ประมาณขึ้นไปใต้กลุ่มแหละประมาณ20
เดี๋ยวเราเอาสุก 100%เลย
เมตรอ่ะมันขึ้นอ่ะ
พูดจะได้วะ
ไฟมันเบา เลย
ไปครับกลับมาเฮ็ดงานกับสิทันอยู่ที่แรกก็มันสิไป
ครับเฮ็ดงานชั่วโมง
4 โมง
โอ้ยบอกเฮ็ดงาน4 โมงแรก บอกโอ้เลิกงาน ตี 2ตี 3ไป เลิกงานตี 2มั้ง
นี่พอละแค่นี้แหละ
สวย
เลิกงาน4 ทุ่มล่าง
ตักออกใส่จาน
ออกตี 3บ่ได้รับได้นอนกันบอกกูกัน สู้ ถวายชีวิตคือกันนะวะ กลับมาฮอดเกือบบ่าย 3 เข้างาน 4 โมงแรกคือกัน
นิดหน่อย
หมดอยู่ว่าสามออกภาคออกจากโมงเที่ยง
นิดหน่อยนะ
โอ้ย
ออกไหม
มันว่าเขา
ดูเนื้อครับ
ปลาทู
ขาวจั๊ว
ที่เบิร์ดที่ว่า ตัวน้อยๆเอาไปกันตายกันบ่
เสร็จแล้วดัมเมอร์เผา <laughs> เผาของจริงเลยเนี่ย <laughs> ดำเลย
โอ้ สวยสวยอยู่
มีลวกจิ้มอ่ะคนตกได้ครับ
ให้ชิมก่อนใช่ไหมครั้งแรกเลยเนี่ย
ครั้งแรกไม่มีใครเคยกิน
เออไม่มีใครเคยกินเนี่ยครั้งแรกในอันนี้เลย นุ่มว่ะ
เนี่ยมันหาวะ
นุ่มแล้วมันแบบดีดแบบอย่างเงี้ย
เด้งเหรอเด้งเหรออ่ะแรกแรกแรกลองลองลอง
มัน เด้งอ่ะ หนังมันโคตรเด้งเลย
อ่ะลองดิแรก
ปลาเขาเราแซ่บบ่
เคยกิน
ใช่
เดี๋ยวมาซีลวกจิ้ม
แบ็คฟิชที่ว่าหนัง
เดี๋ยวเอาลวกจิ้มก่อนเด้อ
เด้งๆนะอันนี้เด้งเด้งกว่าอีกจริงๆหนังอ่ะกรุบกรุบกว่าอีก ไม่น่า เขาให้ชื่อล็อกอะไรวะล็อก blackfish อ่ะ
ล็อกแบ็คฟิต
หนังอ่ะหนังเด้งไหมเนาะหนังแบบเด้งอ่ะ
อ่ะผมลองชิมดูนะ
โคตรดี หนังแม่งเด้งเนื้อแบบ เนื้อดีแบบ
น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวได้เนี่ย
ดีเลยว่ะ
เฮีย
หนังเด้งเลยเนาะ
อร่อยมากทุกคน
โคตรดีอ่ะ
สรุปแล้วอร่อยครับลวกจิ้มเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม